สวัสดีครับทุกคน มะนาวครับ พันทูลเกล้า มองเผินๆเหมือนก็ไม่มีลูกนะ แต่มีทุกช่อเลยนะครับ มันเพิ่งจะติดลูกครั้งแรกเลย ออกดอกมาร่วงหมดร่วงหมด ปลูกมาประมาณปีหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็มีออกดอกอยู่นะ เนี่ยครับ เขาก็ออกเรื่อยๆ ไม่ได้ออกพร้อมกัน ออกพวกนี้หลายลูกอยู่ มีทุกช่อเลย ข้างบนนี่ซุ่มๆอยู่ก็มีนะครับ นี่ ใบกับลูกนี่คล้ายๆกันเลย ใครมีที่ว่างก็ลองปลูกดูนะครับ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะ ยากนิดหน่อย เคยออกลูกมาครั้งหนึ่งแล้วร่วงหมดเลย นี่ปลูกมาประมาณ1 ปีนะครับ มีบางลูกน่าจะได้ชิมได้แล้ว ทูลเกล้า มีลูกข้างในนู้นนะ แก่แล้วนะ เดี๋ยวรอให้เขาแก่จัดๆแล้วผมจะลองชิมแล้วก็ให้เพื่อนๆดู ว่าเขาจะเปรี้ยวอร่อยไหม นี่มีทุกช่อเลย มองเผินๆเหมือนไม่มีลูกนะ แต่มีติดทุกช่อ ช่อละลูกสองลูกมีหมด ถ้าเราได้ปลูกเองแล้วเขาก็ออกลูก มันก็มีความภาคภูมิใจนะครับ มีทุกช่อ แต่รสชาติยังไม่ได้ชิมเพราะเขายังไม่แก่เลย ลูกนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนี่ มีลูกเนี้ยแก่อีกสักไม่เกินอาทิตย์นะครับ ผมจะลองชิมดูนะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง พันทูลเกล้า ไม่น่าเชื่อว่าจะออกนะ นึกว่าเขาจะไม่ออกดอก ออกลูก เขาก็ติดดีนะ แต่รสชาติยังไม่เคยได้ชิมเลย เวลาปลูกก็ซื้อเนี่ย ปอกส้วมเนี่ยมาอันนึงเอาอันใหญ่หน่อย ใส่ดินให้น้อยหน่อยใส่พวก ผสมพวก ปุ๋ยหมักพวกเศษใบไม้อะไรให้เยอะหน่อยดินน้อยๆเพราะดินเยอะเขาจะแน่นเขาไม่ชอบแน่นๆ ชอบโปร่งๆ ส่วนต้นนี้แป้นพิจิตร สู้ต้นนู้นไม่ได้ปลูกพร้อมกันนะครับ ทำท่าจะเหลืองๆแต่ก็ยังไม่เคยได้กินนะนี่เพิ่งจะติดเนี่ยครับ ทีแรกว่าเขาทำไมต้นเหลืองต้นเหลืองที่ไหนได้ต้นเขาไม่แน่น ลมมันโยกมันก็จะคลอน ต้องยึดให้แน่นเลยครับเนี่ย ใช้เชือกมัดแป๊บเดียวก็เปื่อยเอาน็อตยิงเลยครับสกรูยิงเลย ยิงด้วยสกรูเลยครับ อันนี้แป้นพิจิตร มีลูกไม่กี่ลูกนะน้อยมากเลยครับ ยังไงก็ทูลเกล้านี่ เยอะกว่าจริงๆเลยครับ ข้างบนลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสเช้าๆเขาบอกดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆทุกวันเขาว่าดีนะมีประโยชน์กับร่างกายถ้าใครทำได้นะ ลองดูขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ